สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของพอสวัยพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผม ตาม เซียนใบ้คือพ่อโง้นครับ FC ครับผม ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของพ่อโง้นนะครับเนาะ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็น สื่อกลาง เป็นแนวทางซื่อๆครับ FC ครับผมทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะเป็นสื่อกลางให้กับ FC ทุกท่านทุกคนครับ ก็ อย่างว่า กำลังยางไปบาดพ่อโง้นครับ FC ครับผม ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผมนะครับเนาะ พ่อโง้นนะครับเพิ่นเว้าบ่ได้นะครับเด้อเพิ่นเป็นคนใบ้ นะครับเพราะต้องอาศัยสื่อสารกันทางมือบางทีก็สื่อสาร กัน ไปสื่อสารกันมานะครับเนาะเพิ่นก็สิเขียนให้โลดครับ FC ครับผม นะครับผม พอใบก็เลยบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ FC ครับผม มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ FC ครับสำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะ พ่อโง้นเพิ่น เป็นเลขผีพุ่มเป็นเลขฝันนะครับเด้อ เพิ่นฝันเอานะครับเนาะเลขเพิ่นบ่หลายตัวครับ FC ครับผม เป็นเลข3ตัว2ตัว มี2หางเท่านั้นครับ FC ครับผมนะครับเนาะเดี๋ยวนี้มื้อนี้มากครับพอดีครับ FC ครับ เพิ่นมานั่งจักตอกอยู่หน้าบ้านพอดีนะครับเนาะ ไป เบิ่ง เพิ่นสิ เขียนให้เบิ่งนะครับเนาะว่างวดที่แล้ว ของพ่อโง้นบ่เข้าเด้อครับงวดที่แล้วนะครับเนาะ มางวดนี้มาติดตามพ่อโง้นเบิ่งนะครับเพิ่นสิได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC ทุกท่านทุกคนครับ ใกล้สิฮอด หน้าไฮ่หน้านาแล้วเนาะครับเพิ่นก็ เริ่มจักตอกแล้ว นั่งอยู่หน้าบ้านอากาศเย็นๆจักตอกครับ FC ครับผม เอา มายามปดนั่นจักเทียมามื้อนี้คือส่งเฮาเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> กำลังจักตอกอยู่ครับ FC ครับผม เอาลืมเอาของมาตัวละ สวัสดีพ่อโง้น พ่อโง้น เอ้า เออ เออ โอ้ โอ้ นี่นี่ นี่ โอ้ โอ้ เออ โอ้อยู่ภูมิหลังบ้านเนี่ย ภูมิหลังบ้านนี่แน่นอนกว่าว่าซั่นครับ FC ครับผม เพราะว่าพ่อโง้นเพิ่นว่าอยู่ภูมิหลังบ้านเนี่ย โอ้ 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 เออ เออ เนี่ย เออ โอ้ เออ นี่ โอ้ โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นไปนั่งเอาอยู่พุ้นครับ FC ครับผม ได้มา 665 ว่าซั่น นะครับเนาะ โอ้ โอ้ นอนฝันเอาอยู่ภูมิหลังบ้านนี่ว่าซั่น แม่นกว่า ครับ FC ครับ ได้ 665 ครับ มาฮอดบ่ฮู้ทำเพลงหยังเลยครับ อันนี้เลขนอนฝันเอาเด้อครับเด้อ FC ครับผม เพิ่นนอนฝันเอา เพิ่นนอนฝันเอาเด้อครับเด้อ เลขตัวนี้ภูมิอยู่หลังบ้านนี่แน่นอนกว่าว่าซั่น งวดที่แล้วเป็นเลขไปนั่งเอาว่าซั่นว่า เพิ่นว่าสามตัวครับ สองตัวครับ FC ครับผม เออ โอ้
เนี่ย
เออ เออ เอา โอ้ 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 30 บ่แม่นครับ เป็น 37 เอา วงกลม วงกลม เออ เอา บัดนี้สามตัวครับ FC ครับผม โอ้ วงกลม37ครับพี่ครับกับ 99ครับ
เออ
เออ เออ อืม อืม
เออ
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 นี่
อืม
อืม
เออเออ
โอ้ โอ้อันนี้เป็นเลขฝันเราเด้อครับเด้อ FC ครับผมเออ เออ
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 อืม
อืม อืม อันนี้เป็นเลขฝันเด้อครับเด้อ FC ครับเพิ่นฝันเอาเพิ่นบ่ได้ อัน มาครับมาแปลดู บน ครับ ล่าง ครับ99กับ88เป็นเลขล่างนะครับ FC ครับผม
อืม
เออ โอ้37กับ40นี่ ตัว37วงกลมไว้คือเป็นตัวเน้นตัว40นี่
อืม
วงกลมไว้คือเป็น เลขกันครับพี่ครับผม88นี่เป็นกันตัวเน้นล่างคือ99อ๋อ
อืม
เออเออ โอ้ เออ เออสามตัวนี่บนครับพี่ครับ337กับ37เป็นบน
อืม เออ
เออ เออ เมื่อกี้พวกท่านได้ขยายให้เนาะครับ FC ครับผม เอา ของพ่อโง้นครับพี่ครับผมมีเลขอยู่แค่นี้สามตัว337บน เห็นปะ แล้วก็99นี่เป็นเลขล่างครับพี่ครับผมเออ โอ้ตัวนึงเออโอ้พ่อโง้นงวดที่แล้วเพิ่นได้ เลขฝันเอา
เออ
เออ เออแต่ส่วนหลายเลขของพ่อโง้นที่เป็นเลขฝันครับอยู่ซี่ครับผม อืม เออ
อืม
เออ โอ้โอ้อันนี้เป็นเลขเออ เนี่ย
อืม
โอ้330ให้มางวดที่แล้วครับเป็นเลขไปนั่งเอาบ่ได้ว่าซั่นว่าบ่เข้าว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่มักว่าซั่นครับ
เออ
เออเออ บนเพิ่นบ่มัก มันบ่เข้าเนาะกันว่าบ่ดีว่าซั่นว่าครับพี่ครับ สำหรับเลขตัวนี้ <laughs> เลขตัวนี้นะครับด้วย FC ครับคือเพิ่นเน้นให้เนาะครับเนาะ เพิ่นเน้นให้ครับ FC ครับผมเป็น 337 นะครับ เน้น 37 ครับ เนี่ยสิวงให้ FC เพราะว่าจะได้เห็นชัดๆเนาะครับเนาะ นะ สำหรับพ่อโง้นครับ FC ครับผม ครับเนาะ เน้นให้แล้วครับ FC ครับ เอา มักกะจัดขัดกะผ่านเด้อครับเด้อ คันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทีมงานพ่อไสวพารวยนะครับ FC ครับผม ผู้เฒ่าพารวยครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ